เทคนิคขายบ้านง่ายๆ ขายให้ได้ไวที่สุดนะคะ มีเคล็ดลับมีเทคนิคมาฝากนะคะ อย่างแรกนะคะ เรื่องของการตั้งราคานะคะ ราคาเนี่ย บ้านน่ะมันเป็นทรัพย์สินนะคะ เพราะฉะนั้นน่ะถ้าราคาสามารถถูกกว่าตลาดได้นะคะ ราคาต่ำกว่าราคาประเมินได้เนี่ยเป็นเรื่องที่ดีขายไวแน่นอนนะคะ อันนี้ก็ขึ้นอยู่กับเจ้าของขึ้นอยู่กับการตั้งราคาว่ารับได้มากน้อยแค่ไหนนะคะ อันนี้คือเคล็ดลับข้อแรกนะคะ การตั้งราคาข้อที่2นะคะ ความสวยงามของบ้านนะคะ ถ้านำไปโพสต์ขายนำไป present ให้ลูกค้า บ้านก็ต้องเก็บกวาดสะอาดเรียบร้อยน่ามองนะคะน่ามองน่าอยู่น่าอาศัย บ้านรกๆ บ้านที่ยังไม่จัดเก็บทำความสะอาดนี่อย่าได้ไป present นะคะ หรือวันไหนที่ลูกค้าจะเข้ามาดูบ้านก็ต้องจัดระเบียบให้เรียบร้อย ภาพที่จะเอาไปโชว์ก็คือภาพที่ เฟอร์นิเจอร์ต่างๆเนี่ยจัดเป็นระเบียบเรียบร้อยแล้ว อันนี้คือภาพการนำเสนอนะคะ อันนี้คือเทคนิคข้อ2นะคะ และเทคนิคข้อ3นะคะ ร้อยทั้งร้อยนะคะ หรืออย่างน้อย 90% นะคะ ที่มาดูบ้านตัดสินใจได้แน่นอน คือ สินเชื่อที่สามารถรองรับได้ ถ้าคุณแก้ปัญหาข้อนี้ได้ ถ้าคุณจบปิดการขายได้ก็คือ บางทีเจ้าของบ้านขายเองนะคะ ขายเองไม่สามารถนำเสนอสินเชื่อให้เขาได้ ไม่สามารถนำเสนอทางออกวิธีการแก้ปัญหาให้เขาได้ มันน้อยนักอะที่คนจะมีเงินสดในการซื้อบ้านนะคะ เพราะฉะนั้นวิธีปิดการขายร้อยละ 90 หรือร้อยทั้งร้อยเลยนะที่พี่เอทำมานะคะ คือถ้าสามารถ ให้สินเชื่อตอบโจทย์เขาได้ทำเรื่องกู้ให้เขาได้ผ่านเรียบร้อย รับประกันว่าบ้านหลังนั้นขายได้แน่นอนนะคะ แถมให้อีกข้อหนึ่งนะคะ แถมให้อีกข้อหนึ่งที่เป็นแรงดึงดูดในการให้ลูกค้าตัดสินใจของแถมค่ะ ถ้าเป็นบ้านใหม่มือหนึ่งนะคะ ของแถมเฟอร์นิเจอร์ มุ้งลวดเหล็กดัดแอร์ ยิ่งของแถมจัดเยอะๆ จัดเต็มจัดหนักนะคะ คนเข้าไปไม่ต้องซื้อหาเฟอร์นิเจอร์ หิ้วกระเป๋าใบเดียวแค่เสื้อผ้าเข้าไปอยู่ได้เลยนี่ ก็ยิ่งดีนะคะ ยิ่งตัดสินใจง่ายแล้วถ้าเกิดเป็นบ้านมือสองนะคะเฟอร์นิเจอร์ก็ไม่ใช่แบบเก่าคร่ำครึโบราณนะคะเฟอร์นิเจอร์ต้องอยู่ในสภาพใหม่ อายุการใช้งานไม่น่าเกิน 1 ปีนะคะ ไม่น่าเกิน 1 ปีคือให้มันอยู่ในสภาพที่เนี้ยบหรือว่าถ้าหลายปีก็คือเป็นสินค้าเป็นของแถมคุณภาพดีนะคะ อย่างเช่นบ้านที่บางหลังเนี่ย built-in เฟอร์นิเจอร์ไว้แบบสภาพสวยแบบเนี้ยก็เป็นแรงดึงดูดนะคะ ให้การลูกค้าตัดสินใจนะคะ วันนี้ฝากเคล็ดลับดีๆไว้แค่นี้ค่ะ